สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมได้มีโอกาสสัมผัสและทดลองยิง ปืนทั้งสามกระบอกนี้นะครับ ปืนทั้งสามกระบอกนี้นะครับ เป็นระบบ ปฏิบัติการแบบ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง แล้วก็มีลำกล้อง ยาว ห้า นิ้วเหมือนกัน นะครับ ที่สำคัญน้ำหนัก แทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กรัม ถึง หนึ่งพันสองร้อย กรัม ประมาณนั้นเองนะครับ แต่จุดแตกต่างนะครับ ที่ เรา มองภายนอกเนี่ยก็คือแทบจะไม่รู้เลยนะครับ นั่นก็คือขนาดของกระสุนนะครับ ที่วางอยู่บนมือผมนะครับ ขนาดของกระสุนที่ใช้กับปืน แต่ละกระบอกนะครับ ก็คือขนาด เก้า มอมอ สามสิบแปด Super นะครับ แล้วก็จุดสี่ห้าหรือ สิบเอ็ด มอมอ นะครับ ดังนั้นคลิปนี้นะครับ ผมจะเน้นไปที่ ตัวกระสุนที่ใช้กับปืนเป็นหลักนะครับ จะทำการทดสอบการยิง แล้วก็ บอกถึง ความรู้สึก ในการยิงนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง แต่อย่างที่แจ้งไว้นะครับว่าจะเน้นไปที่กระสุนนะครับ แล้วจะหาคำตอบว่า ถ้าเรา เลือกปืนได้แค่หนึ่งกระบอกในสามกระบอกนี้นะครับ โดยไม่ได้เลือกที่ตัวปืน แต่ให้เลือกที่ขนาดกระสุน เราจะเลือก กระบอกไหน ที่ใช้กระสุนขนาดเท่าไหร่ เพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวเราลองไปหาคำตอบกัน แต่ก่อนอื่น ลองไปชมคลิปที่ได้มีการยิงทดสอบดูก่อนนะครับ ครับ คลิปเมื่อสักครู่นะครับ เป็นการทดลองยิง กระสุนขนาด เก้า มอมอ นะครับ หัวเคลือบแข็ง เอฟ เอ็ม เจ นะครับ กับปืนกระบอกนี้นะครับ ปืนกระบอกนี้ ที่มีระบบปฏิบัติการแบบ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะครับ ลำกล้องยาว ห้า นิ้วนะครับ น้ำหนักประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กรัมนะครับ ความรู้สึกจากการยิง กระสุน เก้า มอมอ นะครับ ผมว่าความแม่นยำ นะครับ มั่นใจได้อยู่แล้วในปืนระบบนี้นะครับ ไกลเฉียบคมนะครับ ความรู้สึกอของแรงรีคอย ไม่ได้มากนะครับ ควบคุมได้ ยิงซ้ำนัดต่อไปได้ดีนะครับ จัดศูนย์ได้ง่ายนะครับ ข้อดีของกระสุนขนาด เก้า มอมอ นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะดูจากในนี้นะครับ ไซส์ยังต่างกับ กระสุน อีกสองขนาด นะครับ คือถ้าดูแล้วเป็นเหมือนน้องเล็กเลยนะครับ แต่ว่า เราก็เชื่อมั่นในประสิทธิภาพ ของกระสุนขนาดนี้ได้อยู่พอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อำนาจในการหยุดยั้ง นะครับ แล้วก็ความเร็วของกระสุนก็เชื่อถือได้นะครับ ที่สำคัญก็คือหาได้ง่ายนะครับในท้องตลาดเพราะเป็นกระสุนยอดฮิต ไม่ว่าจะเป็นกระสุนหัวตะกั่วล้วน นะครับ Lead Round Nose นะครับ กระสุน ที่เป็น เอฟ เอ็ม เจ นะครับ หัวเคลือบแข็ง กระสุน หัวรู นะครับ ก็มีให้เลือกมากมายนะครับ กระสุนบวก P ก็มีให้เลือกเยอะนะครับ ราคาก็ตามท้องตลาดเลย สรุปก็คือเป็นกระสุนที่หาได้ง่ายนะครับ มีขายทั่วไปในท้องตลาด เพราะฉะนั้นถ้า เราซื้อปืนขนาด เก้า มอมอ นะครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องลูกกระสุนเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกระสุน ขนาดต่อไปกันนะครับ ครับ คลิปเมื่อสักครู่นะครับ เป็นการทดลองยิง กระสุนขนาดจุด สามแปด Super นะครับ แบบนี้นะครับ กับปืนกระบอกนี้นะครับ เป็นระบบปฏิบัติการแบบ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับลำกล้อง ห้า นิ้ว นะครับ เรื่องความแม่นยำความเฉียบคม ของไกของระบบปฏิบัติการ เชื่อมั่นได้อยู่แล้วนะครับ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ไม่เป็นรองใคร ทีนี้ มาพูดถึง ความรู้สึก สัมผัสที่ ได้ยิงกับกระสุนขนาดนี้นะครับสำหรับผมคิดว่าแรงรีคอย ก็ไม่ได้มากมายอะไรนะครับแต่ ถ้าดูจากตามตาราง นะครับ กระสุนจุด สามแปด Super ความเร็วค่อนข้างสูงมากในชั้นปืนพกนะครับ แล้วก็อำนาจการหยุดยั้งก็เหลือเฟือ ตามสเปคที่แจ้งไว้เนี่ยนะครับก็คือ เหนือกว่า จุด สี่ห้า ไปด้วยเล็กน้อยนะครับ แต่ทีนี้เนื่องจากว่าในปัจจุบันนะครับกระสุนขนาดนี้เราต้องยอมรับว่า ลูกที่เป็นลูกหัวตะกั่วล้วนนะครับหายาก จะมีก็แต่เป็นลูก หัวเคลือบแข็งแบบนี้นะครับซึ่ง ราคาค่อนข้างสูงอยู่เพราะนั้นโอกาสที่จะเอามายิงเพื่อฝึกซ้อมในสนามแบบนี้ก็ ค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างสูง ไปตามกัน นะครับฉะนั้นก็เลย หาโอกาสที่จะ ไปยิงซ้อมในสนามด้วยลูกขนาดนี้ยากนิดนึงนะครับ แต่ปัจจุบันนี้นะครับก็มีวงการทางกีฬานะครับก็ได้รับความนิยมอยู่เหมือนกันแต่ก็ต้องยอมรับว่าสนามนอกเมือง ที่ไม่ใช่ในเมืองหลวงก็ก็ยังหายากอยู่ตามที่ว่ามานะครับ กระสุนขนาด จุด สามแปด Super นะครับ ผมว่ามีข้อดี หลายๆอย่างเลยนะครับ ก็คือ ความเร็ว นะครับความแข็งของหัว เพราะฉะนั้นอำนาจในการเจาะทะลุวัตถุต่างๆอย่างเช่นประตู บ้าน ประตูรถยนต์ อะไรแบบนี้นะครับ ก็น่าจะเจาะทะลุได้ดี อำนาจ เหลือเฟือแต่ก็ต้องกลับมาคิดอีกเหมือนกันว่าถ้าอำนาจ ในการเจาะทะลุสูงประมาณนี้นะครับถ้าเรา ใช้ ยิงเพื่อป้องกันตัวอาจจะเหตุเกิดในที่ชุมชนแบบนี้นะครับ โอกาสที่จะทะลุ เป้าหมาย แล้วไปโดนวัตถุหรือคนหรือสิ่งมีชีวิตที่เราไม่พึงประสงค์ จะ ให้ไปโดนนะครับก็มีโอกาสสูงมากนะครับ โอเคครับ ต่อไปไปดู กระสุนขนาด จุดสี่ห้า กันนะครับ ครับ คลิปที่เพิ่งจบไปนะครับ เป็นการทดลองยิง กระสุนขนาด จุดสี่ห้า หรือ สิบเอ็ด มอมอ นะครับ ถ้าดูจากในภาพแล้วไซส์ใหญ่กว่าเขาเพื่อนเลยนะครับ ยิงด้วยปืนกระบอกนี้นะครับ มีระบบปฏิบัติการแบบ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ ลำกล้องยาว ห้า นิ้วเหมือนกัน น้ำหนักก็ หนึ่งพันสองร้อย กรัม โดยประมาณนะครับ หนึ่งพันสองร้อย กรัมนิดๆ หนึ่งพันสองร้อยสิบเจ็ด กรัม ราวๆนั้นนะครับ กระสุนขนาด จุดสี่ห้า นะครับ ถ้าในโลกของ ปืนพกที่บ้านเรา มีครอบครองได้นะครับ ก็น่าจะถือว่า เป็นอะไรที่ ครอบครองใจ ผู้ใช้อาวุธ เกือบทุกท่านนะครับ ด้วยเพราะว่า อำนาจการหยุดยั้ง ค่อนข้างเชื่อถือได้มาก ถ้าเทียบกับกระสุนอีกสองขนาดนะครับ ที่เป็นรุ่นน้องนะครับ และที่สำคัญนะครับก็คือ หาได้ไม่ยากเป็นกระสุนที่นิยมอยู่ในปัจจุบันเหมือนกัน แล้วก็มีให้เลือกหลายแบบไม่ว่าจะเป็น หัวตะกั่วล้วน หัวหยัก หรือหัวกึ่งหยัก นะครับ กระสุนหัวรู นะครับ มีให้เลือกหลายแบบหลายยี่ห้อเลย นะครับ และปัจจุบันนี้นะครับ กระสุนขนาด จุดสี่ห้า หรือ สิบเอ็ด มม.นะครับ ก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ในวงการ ยิงปืน แม่นยำนะครับ หรือว่า ปืนสั้นชาวบ้านนะครับ ด้วยความที่ ลูกใหญ่ รูใหญ่ ความเสถียรของกระสุนนะครับความแม่นยำเหลือๆนะครับ ก็เลยได้รับความนิยมเป็นอย่างมากส่วนเรื่องของ อาการรีคอย ของปืนนะครับจากที่ผมได้ยิง กับกระสุน ที่เป็น หัว เอฟ เอ็ม เจ แบบนี้นะครับกระสุนหัวเคลือบแข็ง บอกเลยว่ารีคอยนะครับ หนักหน่วงกว่า กระสุนสองขนาดที่ได้ยิงผ่านมาแน่นอนอ่าเพราะฉะนั้นการยิงต่อเนื่องซ้ำในนัดต่อไป ก็ นิดนึงนะครับนิดนึง แต่ก็ได้ความหนัก ได้อำนาจในการหยุดยั้ง มาตั้งแต่นัดแรกนะครับแต่ถ้ากรณีของการยิงซ้ำนัดต่อไป อาจจะ เป็นรองอยู่นิดนึงนะครับกับกระสุนสองขนาดที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นะครับ เอาละครับเดี๋ยวไปดูคลิป ปิดท้าย อีกคลิปหนึ่งนะครับ ครับ สรุปปิดท้าย ถ้าให้ผมเลือก นะครับปืนทั้งสามกระบอกนี้ กระสุน ทั้งสามขนาดนี้นะครับผมก็คงเลือกไม่ได้อยู่ดีนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าผมจะเอาปืนนั้น ไปทำอะไรมากกว่านะครับก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆหรือทุกท่านเลือกกันได้หรือเปล่านะครับ จริงๆแล้วคลิปนี้นะครับผม ตั้งใจทำขึ้นมานะครับเพื่อ อ ทำความเข้าใจกับ ประโยค ประโยคหนึ่งที่ หลายๆคนชอบพูดติดปากกัน เวลายิงปืนนะครับ ว่า จะปืนอะไร กระสุนขนาดไหน ถ้ายิงโดน ก็ตาย นะครับ จริงๆแล้วส่วนตัวผมเลยนะครับออกตัวเลยว่า ไม่ค่อยปลื้มไม่ค่อยชอบประโยคนี้สักเท่าไหร่ เพราะมันดู คุกคาม มันดูเป็นการ เอาถึงแก่ชีวิตนะครับ อยากให้ย้อนกลับไปมอง ที่จุดประสงค์เริ่มต้นที่เราจะมีปืนนะครับ ก็คือมีไว้เพื่อ ป้องกันชีวิตและทรัพย์สินนะครับคำว่าป้องกันชีวิตและทรัพย์สินนั่นหมายความว่า หากเราใช้นะครับ แล้วมันพ้นภัย พ้นอันตรายนั้นไปได้ นะครับก็ถือว่า อาวุธปืนที่เราใช้นั้นได้ทำหน้าที่ของมันอย่างสมบูรณ์นะครับ เราไม่ได้คุกคามเอาชีวิตแต่เรามีไว้เพื่อป้องกันนะครับ ใช้กระสุน ที่เราวางใจได้ ยิงออกไป แล้วถ้า ภัยคุกคามของเรา หยุดยั้ง ทำให้เราพ้นอันตรายไปได้ นั่นคือ จุดประสงค์หลัก นะครับ ส่วนปืนขนาด ลูกเล็กๆลงมา ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นจุดสองสองแล้วกันนะครับหรือลูกกรดนะครับ ยิงโดน นะครับตายไหม ก็อาจจะตาย แต่ภัยคุกคามของเราอาจจะไม่ได้หยุดคุกคามเราตั้งแต่เรายิงนัดแรก นะครับ เขาอาจจะยัง เข้ามาทำร้ายเราได้อยู่ นะครับ เพราะนั้นเราอาจจะกระหน่ำยิงเป็นสิบสิบนัด แต่ถ้าภัยคุกคามนั้น ยัง พุ่งเข้ามาและทำอันตรายเราได้เราก็อาจจะถึงแก่ชีวิตตามเขาไปด้วยเช่นกัน นะครับเพราะนั้น การซื้อปืนสักกระบอกหนึ่ง การเลือกขนาดกระสุนนะครับ สำคัญมากนะครับยังไง คลิปนี้ ฝากทุกท่านไว้ เพียงเท่านี้อาจจะเป็นคลิปที่ พูดสั้นๆไม่ได้ครอบคลุมอะไรมากมายถึงขั้นแบบละเอียดแบบเปิดตารางเพื่อดูสเปคของกระสุนแต่ละขนาดนะครับเรียกกันว่าคุยกันแบบ พื้นๆเข้าใจง่ายๆ มากกว่านะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับ หลายๆท่านนะครับส่วนท่านใดนะครับที่ อยากให้ เจาะลึกหรือไปรีวิวหรือทดสอบปืน แต่ละกระบอกแยกๆกันไปนะครับก็เดี๋ยวยังไงถ้าผมมีโอกาส ก็จะเอามาฝากอีกครั้งนะครับแยกๆเป็นรายกระบอกไปสำหรับปืนแต่ละกระบอกสำหรับท่านที่สนใจนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ ขอบพระคุณมากครับ